สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เหมาเครื่องบินทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะพา นี่ครับ มาไปรษณีย์นะครับ จะส่งสติกเกอร์ไปให้ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้สติกเกอร์ของเราก็มาแล้วนะครับ เนี่ยผมจะให้อย่างละใบนะครับ จะให้ทั้งสองแบบนะครับ เนี่ยให้อย่างละใบ หนึ่งคนก็จะได้อันนี้แผ่นหนึ่งกับอันนี้แผ่นหนึ่งนะครับ เนี่ย วันนี้ก็จะส่งไปให้นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ผลิตนานแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ รายได้ไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ เอฟ ซี ขอมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ เนี่ย ผมก็ยังไม่ได้ส่งให้เขาสักทีนะครับ เขาก็ทวงมาเรื่อยนะครับ ทวงมาเรื่อยๆเลยว่าจะได้วันไหน ตอนนี้ผลิตมาแล้วนะครับ ก็จะส่งไปให้นะครับ ตามสัญญาเลยนะครับ รอนานหน่อยแต่ว่าได้แน่นอนนะครับ เนี่ย เอฟ ซี ตัวจริงเลยครับ ตอนนี้ก็ยังพอมีอยู่นะครับ เนี่ยใครอยากได้ก็ เจอก็ทักเอาเลยนะครับ ส่งให้มันไม่ไหวนะครับ มันมีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่งไม่ไหวแล้ว เพราะว่าช่วงนี้รายได้ของช่องหมูเห่าก็ได้ไม่เยอะนะครับ ไม่ได้ลงคลิป สองสาม วันแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้อันตรายครับโควิด สิบเก้า นะครับ โอเคครับไปเดี๋ยวเข้าไปส่งกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ส่งแล้วนะครับ นี่ครับ ซองก็ห้าบาทนะครับซองละห้าบาท ค่าส่งอยู่ที่สามสิบเจ็ดบาทนะครับ รวมซองอีกห้าบาทก็หมดไป สี่สิบสองบาทนะครับต่อคน สี่สิบสองบาท นะครับ ที่ไปรษณีย์ส่งด่วนนะครับ น่าจะวันสองวันก็ถึงนะครับ โอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับ เดี๋ยวจะเปิดแจกอีกทีนะครับ รอติดตามดูดีๆนะครับ จะแจกช่วงไหนก็รอดูครับ ช่วงที่ผมแจกนะครับเพื่อนๆพี่น้องก็ สามารถลงชื่อที่อยู่ขอได้นะครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่ต้องลงนะครับ จะแจกช่วงไหนก็จะทำเป็นคลิปนะครับ ก็สามารถลงชื่อขอรับได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ตอนนี้ก็จะถึงหนึ่งแสนซับแล้วนะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่วยดันหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ